เรื่องนางร้ายคนนี้ขอหนีกลับบ้านได้ไหมตอนที่สามสิบสาม เอ่อ คือ เลดี้แอมเบอร์ทันเรียกเลดี้ว่านางร้ายค่ะ บอกว่าเป็นความน่าอัปยศของตระกูลด้วย วันนั้นเลดี้บรินิตาพยายามเล่าเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบ ทั้งที่ตัวสั่นไปด้วยความกลัว เมื่อความจริงถูกเปิดเผย เราไม่สามารถปล่อยผ่านสถานการณ์นี้ไปได้ เออ งั้นเราขอตัวก่อน อะไรกันเนี่ยจู่ๆก็ พอบรรยากาศเริ่มตึงเครียด แม้แต่คนที่ได้มามุงดูก็รีบแยกย้ายกันออกไปทันที และท่านพ่อก็พูดกับฉันด้วยสีหน้าที่เคร่งขรึม อสติน ค่ะ กลับบ้านแล้วก็เตรียมตัวไปที่ห้องแห่งความคิดได้เลย คราวนี้ก็ต้องอยู่ในห้องปิดตายกันอีกกี่วันเนอะ ท่านเขามองว่าบทลงโทษที่ฉันได้รับเป็นคำเตือนอะไรบางอย่าง ถึงกับทำตัวนอบน้อมขึ้นมา เอ่อ ต- ต้องขอโทษด้วยที่ทำให้ เอ่อ ที่บันทันนะทำเรื่องเสียเรื่อง ฉันสั่งสอนลูกไม่ดีจริงๆ แม้ว่าจะเป็นการขอโทษที่เหมือนจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ทั้งสองตระกูลเหมือนจะไปตกลงอะไรกันบางอย่างอยู่ข้างหลัง และในตอนนี้สถานการณ์ก็กำลังคลี่คลายลงไป ท่านพ่อ ทำไมต้องก้มหัวขอโทษด้วยล่ะ ลูกไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อยนะ ก็เลดี้น่ะเป็นคนที่ทำให้ดัชเชสจากไปจริงๆนี่นะ มีสตรีมากมายที่เสียชีวิตระหว่างการคลอดลูก แต่ท่านแม่อลิซาที่ทรมานจากการคลอดบุตรและจากไป แม้ว่าจะได้รับคำอวยพรจากนักบวชแล้วก็ตาม และการที่พลังศักดิ์สิทธิ์ของนักบวชใช้ไม่ได้ผลกับเธอนั้น ถึงถูกมองเป็นความหมายที่รุนแรงว่าพระเจ้าไม่รักเธอ แม้แต่นักเวทแห่งชีวิตที่เรียกตัวมาอย่างยากเย็นเป็นหนทางสุดท้ายแล้ว แต่ก็ไม่อาจฟื้นคืนชีพอลิซาขึ้นมาได้อยู่ดี ผู้คนต่างพูดกันว่าหงส์ขาวผู้สูงศักดิ์แห่งจักรวรรดิร่วงหล่นลงมา และตายจากไปหลังจากที่ข้อกาดำอันเป็นสัญลักษณ์แห่งความอัปมงคลนี้ทิ้งไว้ ซึ่งต่อมาก็ได้มีเหตุการณ์ร้ายๆมากมายเกิดขึ้น เริ่มจากคนที่ทำคลอดให้ฉันก็เสียชีวิตลง แม่นมที่ดูแลฉันก็หนีหายจากไป อยู่มาวันหนึ่ง มีนักบวชที่มองว่าฉันน่าสงสารจึงทำพิธีชำระล้างบาปให้ แต่ก็ได้หายตัวไปอีกคน เหตุการณ์ร้ายๆ และข่าวลือก็ยังคงเกิดขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง อย่างเช่นว่าพระเจ้าทอดทิ้งตระกูลดยุคไปแล้ว หรือไม่ฉันก็กลืนกินแม่ของตัวเองเพื่อเกิดมา ราชวงศ์บริทาเนียได้ตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับการตายของอเล็กซ่าที่เป็นหนึ่งในเครือญาติของเชื้อพระวงศ์ และได้มีการส่งหน่วยสืบสวนเข้ามาตรวจสอบ ซึ่งใครๆก็ต่างรู้กันดีว่านั่นเป็นความตั้งใจที่จะทำลายความเย่อหยิ่งของตระกูลเซมัวที่มีอิทธิพล ท่านดยุคครับ ว่าอย่างไงนะ ถ้วยชามีคราบยาพิษด้วยเหรอ แต่แล้วก็ได้มีการตรวจสอบพบ พฤติกรรมการลอบสังหารอเล็กซ่าจริงๆ ทั้งหมดมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากที่ฉันเกิดมา ตระกูลเซมัวคิดแต่เรื่องการวางตัวให้ถูกต้องในทางการเมืองเท่านั้น พวกเขาจึงถวายความจงรักภักดีอันน่าอัปยศต่อราชวงศ์อีกครั้ง เหมือนที่บรรพบุรุษในยุคราชรัฐเคยทำมา และปฏิบัติกับฉันเหมือนเป็นลูกที่ถูกตัดขาดกันไปแล้วและไม่เคยยุ่งเกี่ยวกัน มีแต่ให้การสนับสนุนที่เหมาะสมกับตำแหน่งเลดี้ตระกูลดยุคเท่านั้น ส่วนราชวงศ์เองก็พึงพอใจกับการยอมจำนนของพวกเขา จึงประกาศออกไปว่าการตายของอเล็กซ่านั้นเป็นเพียงแค่อุบัติเหตุ และการตายของเธอก็ถูกกลบฝังนั้นไปเช่นเดียวกัน ดูเหมือนทุกคนจะลืมเรื่องนี้ไปแล้ว แต่เมื่อพอฉันโตขึ้นมาและปรากฏต่อหน้าผู้คน พวกเขาก็ต่างเริ่มพูดกันเรื่องที่ร้าวฉานลับหลังฉันอีกครั้ง ดูนั่นสินั่นมันเลดี้จากดยุคเซมัวใช่ไหม อ๋อ ที่ตอนนั้นน่ะนะ แต่เบลทานาคือคนแรกที่เอาเรื่องพวกนี้มาพูดโดยตรง เด็กสิบขวบน่ะเขาไม่มีทางคิดคำพูดพวกนี้เองได้หรอก คงไปได้ยินใครเขาพูดมาแล้วก็จำมากกว่า เออ ฉันก็คิดว่างั้นแหละ ผู้คนกล้าเอาเรื่องของเธอมานินทาตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะ เรื่องของอลิซาเป็นเรื่องที่เอาไว้คุยกันอย่างสนุกปากขนาดขนาดไหนกันเชียวล่ะ เออเออท่านพ่อทิ้งคู่พ่อลูกตระกูลเขาอเมนทันที่หวาดกลัวจนสีหน้าซีดเอาไว้ข้างหลังแล้วเดินจากไป ฉันจะไม่มีทางเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้แน่เขา ท่านแม่เป็นสิ่งต้องห้ามที่ห้ามแตะต้อง เป็นจุดอ่อนเพียงหนึ่งเดียวของท่านพ่อ แต่ฉันก็เป็นได้เพียงแค่เศษเสี้ยวของโศกนาฏกรรม และต้นตอของข่าวฉาวนั้น วันนั้นเขาก็ทิ้งฉันไว้ที่นั่นแล้วกลับออกไป ฉันถูกทิ้งไว้ที่ห้องโถงที่จัดงานจนกระทั่งโคลที่รู้เรื่องนี้ก็ได้ตามมารับ แอสติน แล้วเรื่องเป็นยังไงบ้างล่ะคะ อ๋อ ฉันโดนที่บ้านดุอีกตามเคยเนี่ย โธ่เสียใจแย่เลย ไม่หรอก เรื่องนี้ก็ผ่านมานานจนฉันเองก็จำไม่ค่อยได้แล้ว อ๋อ จริงสิ ฉันได้ยินมาว่าช่วงนี้ เหล่าเลดี้นิยมใส่เครื่องประดับชิ้นเล็กๆกันทั้งคู่กันเลยนะ เราลองใส่คู่กันดีไหม ถึงแม้ว่ามันจะผ่านไปนานแล้ว แต่ฉันก็อยากจะลองทำอะไรเพื่อปลอบใจคุณบ้าง ขอบคุณนะ เอาเป็นว่าเอ่อทำจากซัฟไฟร์ดีไหม ก็น่าจะเข้ากับเรนิต้าด้วย อ่ะ งั้นก็เอาอย่างนั้นเลยละกัน ถ้าอย่างนั้น นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ฉันได้ใช้คู่กับคนอื่นนอกจากลิเลีย ถ้าเธอเห็นจะมีท่าทีเป็นยังไงกันเนอะ ฮะ ว่าไงนะคนอื่นเหรอ อะไรกัน ฉันเองก็อยากใส่อะไรใหม่ๆคู่กับแอสตินเหมือนกันเนาะ เธอจะหึงหรือเปล่า <laughs> มันต้องน่ารักมากแน่ๆเลย เธอหรือไม่เธอก็คงทำเป็นไม่รู้จักฉันได้อีกสักพัก แอบแกล้งเบาๆแค่นี้คงไม่เป็นไรหรอกเนาะ เออไม่ใช่เลดี้จากตระกูลดยุคเซมัวจริงๆหรอครับ ค่ะ ไม่ใช่เลดี้ตระกูลดยุค แต่ว่าเป็นแอสตินแห่งอาฮานัสนะคะ ช่วยจดลงไปตามนี้ทีนะคะ เออครับ ผมจะจดให้ตามนี้ครับ จริงสิก่อนที่จะเข้าไป ฉันต้องได้เวทให้โคลกับอาเดนจำฉันไม่ได้ ถ้าหากเจอกันคงจะวุ่นวายเอาเปล่าๆ ว่ากันว่ามีคาถาป้องกันเวทมนต์สลักอยู่ที่ศิลาฐานของพระราชวัง แต่ก็ไม่น่ามีปัญหากับฉันที่เป็นหลอดหรอกเนาะ อืม ลีเซียนก็จะเข้าร่วมด้วยหรือเปล่า เขากลับไปก่อนแล้วใช่ไหมนะ เดี๋ยวครับ ลีเซียน เออคะ นางร้ายคนนี้ขอหนีกลับบ้านได้ไหมตอนที่สามสิบสี่ อ่าสวัสดี เลดี้จากเซมัว เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้พบ ผมได้ยินเรื่องที่คุณเป็นนักเวทด้วย ถ้าหากไม่เป็นการเสียมารยาทผมขอเต้น ขอโทษด้วยนะคะ ฉันยุ่งน่ะ อ๋อ เลดี้จำผมได้ไหมถ้าไปให้เกียรติเป็นเต้นรำเลดี้คราวเนี้ยเต้นรำกับผมสักเพลงไหม เมื่อก่อนก็ไม่เคยแม้แต่จะชายตามองกันด้วยซ้ำ แต่พอได้ยินมาว่าฉันเป็นลอร์ดของหอเวทก็เปลี่ยนท่าทีกันหมดเลย ตรงวันนี้ก็ตรงระเบียงก็มีคนไม่ว่างเลยฮะ เหนื่อยจังอยากอยู่คนเดียวจะแย่อยู่แล้ว ฮะ ดื่มผ่อนคลายสักหน่อยดีกว่า ว่าแต่ลีเซียนอยู่ไหนกันนะ หรือว่าวันนี้จะไม่ได้เจอ เอ๊ะ มีคนเหรอ เออ ลีเซียน ทำไมมาอยู่ตรงนี้คนเดียวล่ะ หลบคนอยู่หรือไง เลดี้พากันชวนเข้ามาหยุดไม่หยุดเลยนะ จึงอยากจะพักสักหน่อยนะครับ มาถึงนี้สิ สิ่งที่เลเลตาพูดน่าจะเป็นความจริงด้วยสินะ เลดี้จำนวนมากกำลังวาดฝันถึงแกลนดยุค เพราะข่าวลือที่ว่าท่านกำลังระหองระแหงกับองค์หญิงอยู่ไงคะ ทำไมลิเลียถึงไม่ทำอะไรกับเรื่องนี้เลยเนาะ ออสตินก็น่าจะเหนื่อยเพราะคุณชายทั้งหลายคนเหมือนกันนี่ครับ เออเห็นด้วยเหรอ ครับพอดีสะดุดตามากน่ะ อะไรกันจู่ๆก็อายขึ้นมาเลย เอ่อ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ เออล่าสุดก็ตั้งแต่วันนั้นนี่คะ แต่ที่สำคัญกว่าฉันมีของจะให้น่ะ หืม อะไรเหรอ มันอาจจะเล็กๆน้อยๆสำหรับแกรนดิยุค แต่ฉันก็อยากเตรียมสิ่งนี้มาเพื่อแสดงความขอบคุณน่ะ เออ มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าถ้าไม่ชอบ เอ๊ะ เปล่าครับ ผมชอบมันนะ ขอบคุณนะครับ เออ นี่คือ อ๋อ ของขวัญที่ตอบแทนที่ท่านช่วยฉันไว้น่ะ ฉันลองเจียระไนอัญมณีเวทธาตุน้ำที่มีพลังรักษาออกมาเป็นเครื่องมือเวทในรูปแบบเข็มกลัดเนี่ย เออคือว่าถ้าหากท่านไม่ชอบฉันจะเปลี่ยนอย่างอื่นให้ก็ได้นะ ผมไม่ได้ทำไปเพราะอยากได้ของตอบแทนแล้วก็อีกอย่าง ของขวัญให้แล้วจู่ๆจะมาเอาคืนอย่างนี้ได้ยังไงกันล่ะครับ ฮะ <laughs> อัศวินต้นแบบที่ชื่อดังก็มีหน้าที่หน้าไม่อายเหมือนกันเลยนะคะ ผมไม่ใช่คนที่ทำตามกฎระเบียบแผนของอัศวินอย่างเคร่งครัดอย่างที่คุณคิดหรอก เออ ฉันเคยพูดแบบนั้นไปตั้งแต่เมื่อไหร่อะ เออ เออ แล้วแล้วถ้าคุณเคยพูดล่ะ เป็นครั้งแรกเลยที่ลีเซียนเอาเรื่องในอดีตพูดขึ้นมา ฉันจะพลาดโอกาสนี้ไม่ได้ งั้นมาลองเดิมพันกันสักหน่อย ลี แอสติน ใครเป็นคนบอกชื่อนั้นกับคุณ ก็ท่านนั่นแหละที่เป็นคนบอก เออไม่สิ ผมขอเปลี่ยนคำถาม คุณคิดว่าเป็นฤดูคิมหันอันแสนสุขครั้งที่เท่าไหร่ล่ะ เอ๊ะ ถามอะไรแปลกๆ ก็ครั้งที่สิบห้านี่คะ ผิดแล้วครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นจะดีขนาดไหนกันนะ ลีน มันอันตรายนะแอช ยังไงนายก็จับฉันไว้แล้วนี่นา เธอโกรธเหรอ จะโกรธได้ยังไงในเมื่อนี่คือสิ่งที่นายเลือก ฉันก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน การไปทำสงคราม คือตัวแปรที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้อยู่แล้ว ตัวแปรที่เปลี่ยนไม่ได้งั้นเหรอ เออเออผมผมพูดผิด ที่ผมจะพูดคือ ท่านลุงเป็นคนบังคับให้ฉันเข้าร่วมกับกองทัพเนี่ย อืม ฉันรู้ สรุปว่า จนกว่าฉันจะไป เธอจะไม่มาเจอฉันเลยเหรอ แอสติน เงยหน้าขึ้นมาเถอะ เออแอสติน คุณโอเคหรือเปล่า ได้ยินผมไหม เออเออเอออะไร นี่ยังไม่หายดีอีกเหรอครับ เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ มันต้องเป็นเศษเสี้ยวบางอย่างในอดีตอย่างแน่นอน แต่ว่าฉฉันไม่ได้โกรธคุณ เออฉันพูดออกไปแล้วฉฉันพูดผิดเองอะฉันไม่เป็นไร งั้นก็โอเคครับ คุณไม่ได้จำอะไรบางอย่างได้ แต่คุณรู้ชื่อเล่นนั้น แปลว่าคุณต้องมีบางอย่างปิดบังผมอยู่แน่ๆท่าทางของเขาดูเป็นธรรมชาติจังเลย ดีเซียนออเทสใช้ชีวิตอยู่แต่ในสนามรบ เคยสนุกกับวัฒนธรรมอันเสื่อมโทรมของลอชานด้วยเหรอ ฉันเองก็ไม่ค่อยจะรู้เลยว่าชีวิตส่วนตัวเขาเป็นยังไง เพราะว่ามันไม่ค่อยจะถูกพูดถึงในฉบับ จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีความคิดที่จะพูดเรื่องในอดีตให้ฉันฟังตรงๆอีกแล้วค่ะ อืม ไม่รู้สิ ทำไงนะ งั้นก็ปล่อยไปเถอะ คุณก็ช่วยอะไรฉันไม่ได้หรอก ใครกันแน่ที่มาหากันก่อนล่ะ อดีตก็เล่าให้ฟังไม่ได้ขอปีตัวก็ไม่ได้ แต่รับของขวัญจากฉันได้ ลีเซียน ท่านนี่ใจกว้างจังเลยนะ